มีปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ใช้การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4090 ตัวใหม่นี้นะครับ มีปัญหาตรงที่ขั้วสายที่ต่อสายไฟเข้ากับตัวการ์ดจอนะครับ มีเกิดการไหม้แล้วก็ละลายนะครับ โดยที่เป็นกันเยอะถึง 50 รายนะครับ ล่าสุด NVIDIA ออกมาแถลงข่าวแล้วครับว่า สาเหตุที่สายไหม้และละลายเกิดจากผู้ใช้เสียบสายไม่แน่น 50 รายพร้อมกันเหรอ ใช่เหรอ มาย้อนข่าวนี้เป็น 2 ข่าวนะครับ ข่าวเดิมเนี่ยเกิดขึ้นประมาณปลายเดือนที่แล้ว เริ่มต้นจากมีผู้ใช้การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4090 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ มี 2 รายนะครับ แจ้งผ่านกระทู้ของเว็บไซต์ Reddit บอกว่าขาอะแดปเตอร์จ่ายไฟเข้าตัวการ์ดนะครับ มีอาการไหม้เพราะรับโหลดไฟไม่ไหว นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าในตัวการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4090 ตัวนี้นะครับ มีการเปลี่ยนสายเคเบิลที่จ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ เป็นแบบใหม่ จากเดิมเนี่ยมันเป็น 8 pin ใช่ไหมฮะ 150 วัตต์ ตัวนี้ครับเปลี่ยนใหม่เป็นพอร์ตที่มันเป็น 16 pin แล้วก็รองรับมาตรฐาน Power Supply ATX 3.0 นะฮะ เคเบิลตัวนี้ชื่อว่า 12 โวลต์ HPWR นะฮะ เป็นตัวใหม่เลย แต่พอมีผู้ใช้ 2 ท่าน ไปแจ้งในเว็บไซต์ Reddit นะครับ ก็ทำให้มีผู้ใช้ท่านอื่นๆ ตามมาอีกหลายท่านเลย เบ็ดเสร็จนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ผ่านมา 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มีหลายท่านที่เจอปัญหาเดียวกันคือการ์ดจอ 4090 เสียบไปแล้วเนี่ยนะฮะ ตัวสายจ่ายไฟเข้าการ์ดเนี่ยมีอาการละลายและมีควันขึ้นนะครับ งานนี้ช่อง Gamer Nexus นะครับเขาก็เลยอยู่นิ่งไม่ได้ครับ เขาต้องทดสอบดูว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ เขาก็ไปลองทดลองเสียบสายดูนะฮะ ใช้ตัว 4090 นี่แหละ ไปเสียบสายแบบเดียวกันนี่แหละ ลองเสียบแบบไม่แน่นดูนะฮะ ลองเสียบแบบไม่แน่นดู ผลปรากฏว่า มันมีอาการแบบสายไหม้จริงๆ คือใช้ไปแล้วมีควันขึ้นเลย แล้วก็ขั้วละลาย แล้วก็อุณหภูมิสูงขึ้น วัดอุณหภูมิได้ถึง 250 องศาเซลเซียสตอนที่สายไหม้และเกิดควันขึ้นมานะครับ ซึ่งเว็บไซต์ Gamer Nexus คนนี้แหละ ที่เขาพยายามสืบสาวราวเรื่องนี้นะครับ ไป สอบสวนเคสมากกว่า 50 เคสที่มีปัญหาเดียวกันนะครับ เรื่องของขั้วสายไหม้ตัวนี้ แล้วมักจะเจอว่าขั้วสายเนี่ยเสียบไม่แน่น ซึ่งผมอ่านฟังข่าวนี้ทีแรกผมก็งง มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้ง 50 เครื่อง หรือคนใช้ตั้ง 50 คน จะเสียบสายไม่แน่นกันทุกคน มันเป็นไปได้เหรอหรือว่าตัวสายมันออกแบบหัวสายมาเสียบแล้วมันคลายตัวหรือมันอยู่ในมุมคนส่วนใหญ่เดินสายในคอมก็พยายามจะจัดสายสวยๆเนาะสายที่จ่ายไฟเข้าเครื่องเนี่ยพอมันจ่ายเข้าตัวการ์ดตรงๆปุ๊บเนี่ยนะฮะมันอาจจะตัวสายมันจะโค้งมาสายแพรเนี่ยบางคนก็อาจจะรีบโค้งไปหน่อยพอโค้งปุ๊บมันไปดัดหัวสายทำให้สายมันเผยอหรือมันอ้าก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมสงสัยว่ามันจะ หลวมแล้วก็ช็อตทีเดียวได้ทั้ง50คนเลยเหรอ มันไม่น่าเป็นความประมาทเลินเล่อของการเสียบสายไม่แน่นมันน่าจะเกิดจากการออกแบบตัวเคเบิลหรือหัวสายมากกว่านะครับงานนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าทาง NVIDIA ไม่ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้โดยตรงว่าปัญหาเกิดขึ้นจากเรื่องนี้แต่ช่อง Gamer Nexus เนี่ยเขาเป็นคนสืบสาวราวเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นปัญหาที่แท้จริงแล้วเกิดขึ้นกับทุกคนไหมช่วงนี้ใครซื้อ NVIDIA GeForce RTX 4090 มาใช้ก็ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งการราคาสูงด้วยนะครับเสียบๆแล้วพยายามหมั่นดูตรงขั้วสายสักนิดหนึ่งว่ามีควันขึ้นหรือมีอาการละลายหรือมีอุณหภูมิสูงปกติไหมไอ้พวกปืนยิงอุณหภูมิเนี่ยหาซื้อไว้ตามบ้านเลยนะครับใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากนะครับระวังกันด้วยนะครับ
ล้ำหน้าโชว์